สวัสดีครับพบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้พระสมเด็จมาถ่ายให้ชมนะครับ สมเด็จพิมพ์นี้ก็อาจจะ ไม่ค่อยเจอกันเท่าไหร่นะครับนานๆก็เจอ แต่ถามว่ามีไหมมีครับพระสมเด็จก็มีหลายๆพิมพ์นะฮะมีหลายๆพิมพ์ นะครับ ถ้าพิมพ์นี้เขาเรียกว่าสมเด็จนะครับฐานสิงห์ นะครับฐานสิงห์3ชั้น นะครับ ก็หลวงปู่นาควัดระฆัง นะครับฐานสิงห์3ชั้นหลวงปู่นาควัดระฆังนะฮะ2495หลวงปู่นาคสร้างพระอยู่2485 2495นะครับท่านใช้ผงเก่าของวัดระฆัง นะครับผงเก่าที่ชำรุดแตกหักที่ชาวบ้าน เอามาไว้ที่วัดนะฮะท่านก็เก็บรวบรวมไว้แล้วก็ พอได้เยอะก็เอามา ทำเป็นมวลสารสร้างนะครับเอาบดละเอียดนะครับทำเป็นมวลสารสร้างขึ้นมาใหม่ พิมพ์มีหลายๆพิมพ์ นะครับ แล้วก็พระสมเด็จเนี่ย นะครับถือว่า มีผงวิเศษ นะครับที่ สมเด็จพระจารย์โตท่านได้ทำเอาไว้นะครับก็มีผงปัทมาคุยที่เจผงมหาราชผงพุทธคุณผงตินิสิงเห นะครับแล้วก็ยังมีมวลสารอื่นด้วยหลวงปู่นาคก็มาทำใหม่ก็เหมือนกับการปลุกเสกซ้ำใหม่อีกรอบหนึ่ง นะครับก็เหมือนกับการปลุกเสกซ้ำใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ดีไหมครับดีครับสำหรับท่านใดที่อยากห้อยวัดระฆังแล้วก็ในราคาที่ถือว่า ไม่ได้แพงนะครับ ค่านิยมก็โอเคอยู่นะหลวงปู่นาค นะครับแล้วแต่พิมพ์นะครับบางพิมพ์ก็แพงนะ ครับพระสมเด็จหลวงปู่นาคเนี่ยนะครับ ผมถือว่าเป็นพระที่น่าใช้อย่างหนึ่งนะครับท่านก็มีหลายพิมพ์ก็ลองเลือกใช้ดู นะครับสำหรับคลิปนี้ได้เป็นสมเด็จฐานสิงห์ นะครับหลวงปู่นาควัดระฆัง2495มาให้ชมนะครับ ผมว่าเป็นอะไรที่น่าใช้นะครับชาวต่างชาติยังชอบเลยนะครับถือว่าราคาไม่แพงด้วยนะฮะ นะครับแต่บ้านเรา ก็มีราคาอยู่นะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับมีราคาอยู่นะครับแต่ก็ถ้าเป็น อยู่กับมือใหญ่ๆก็อาจจะมีราคาหน่อยนะฮะแล้วก็ยังผมว่ายังพอหาได้นะครับผมว่ายังพอหาได้นะครับพระหลวงปู่นาค อาจจะราคาอาจจะ ไม่ได้ถูกไม่ได้แพงเกินไปนะครับแต่พุทธคุณดีฮะพุทธคุณดีนะครับอ่ะโอเควันนี้ได้สมเด็จฐานสิงห์มาถ่ายให้ชมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอผมใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้เซียนตัวใหญ่ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ